ขยับหน้าหนึ่งเก้าค่ะ บอกง่ายมากเลยนะคะ และก็บอสคะขออนุญาตสักนิดนึงค่ะซอคะถือไว้และนี่ก็เป็นภาพที่จะการันตีได้ว่า ผมเขาหอมจริงๆบอสคะขออนุญาตเอ่อเอาจมูกไปแตะที่เอ่อตรงไหนก่อนดีคะผมเนาะวันนี้มาเป็นผม เดี๋ยวขอภาพแห่งความประทับใจกันสักนิดนึงค่ะน่าอิจฉามากเลยนะคะคุณหมอค่ะค่ะได้ภาพหรือยังคะอีกหนึ่งนะคะหัวใจรัวๆนะคะสำหรับทุกท่านที่กำลังรับชมเราอยู่ทุกมุมโลกในขณะนี้เอ่อได้ได้ซินโอเคค่ะหอมนิดนึงหอมอ่าบอสคะเข้าไปที่ในผมอะค่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่าได้ได้ใช่ไหมคะแล้วแล้วซอก็ถือไว้อย่างเงี้ยเอ้ยสวยอ่ะอ่ะอ่ะให้กำลังใจหน่อยได้ไหมคะอ่าสักนิดนึงค่ะนั่นแหละค่ะเน่พอบับยังไงนะคะไม่เห็นค่ะโอเคและนี่คือการการันตีว่าหอมจริงโอ้โหถ้าไม่คลั่งรักทำไม่ได้นะคะเนี่ยคลั่งรักทำไม่ได้นะคะเนี่ยเอาละค่ะดิฉันจะขออนุญาตขอบพระคุณแขกของเราแขกพิเศษของคุณบอยแขกพิเศษของทุกๆคนขอบพระคุณกันก่อนอันดับแรกค่ะดิฉันขอขอบพระคุณนะคะทางด้านของคุณหมออาร์ตนายแพทย์ภูมิสิทธิ์วันนี้จากสังกัดโรงพยาบาลมหาสารคามและอีกหนึ่งท่านผู้เชี่ยวชาญสาขาวิชาการส่งเสริมสุขภาพและคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราอาจารย์วิทยาจันตุขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะและผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของผลิตภัณฑ์ค่ะวันนี้สาวเสียงหวานขอบคุณมากวันนี้กับคุณบุ๋มบิ๋มวรารักษ์บุญสิริค่ะและทิ้งท้ายด้วยวันนี้ขออนุญาตทุกท่านยืนขึ้นสักนิดหนึ่งค่ะปรบมือดังๆให้กับบอสของเรา grand opening ไปที่เรียบร้อยสุดหล่อของเราค่ะบอสนะคะบอสและ